ตัวพี่เองแต่ตรงนู้นนะบ้านลูกสาว
ครับ
ค่ะแต่ที่ไม่มีเลขที่ แต่ตัวนี้คือทั้งสองหลังก็หมดเลยไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วอะ
คือตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์อยู่เหรอครับ
ค่ะอยู่ที่ศูนย์พักพิงอยู่แต่ทีนี้ถ้าเขาออกมาหมดน่ะคือพี่ไม่มีที่จะไปไง
วันที่เราออกไปบ้านยังอยู่ครบไหม
ครบค่ะ
ยังเป็นหลังอยู่
ยังเป็นหลังอยู่
แล้วมารู้ตอนไหนว่าบ้านไปหมดแล้ว
เพิ่งรู้วันที่ยี่สิบ ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
น้ำมันเริ่มลด
ไม่ค่ะเริ่มแรงขึ้น
พอเริ่มแรงขึ้นแล้วเข้ามาดูเหรอครับ
ค่ะ ก็ทางพี่น้องกันที่ยังไม่ได้ออกไปเขาติดอยู่เก้าคนเก้าชีวิตตรงเนี้ย
ครับเขา เขาแจ้ง
เขาออกไปเขาบอกว่าบ้านแกไปแล้วนะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เสียใจค่ะเป็นลม
เป็นลมเลยเหรอครับ
ค่ะเป็นลมเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงอะเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วอะ
ตอนนั้นแล้วตอนนั้นเงินทองอะไรเอาออกไปหมดไหม
ไม่มีค่ะไม่ได้อะไรสักอย่าง
คือคือตอนนั้นคือเงินอยู่ในบ้านเหรอครับ
ค่ะก็ได้แต่หลานไปกับเสื้อผ้า
ตอนนั้นเราไม่ ก็คือตอนแรกคิดว่าเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เขาจะเข้ามาได้อย่างเงี้ยเหรอ
ที่นอนบางอย่างจริงๆ ใช่เพราะว่าทุกทีมันจะขึ้นแค่หัวเข่าตรงนี้จะท่วมทุกปีค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าคลองอยู่ตรงนู้น คลองอยู่นู้น แล้วแถบจะมีบ้านคนทั้งหมดเลยไปทั้งหมดเลยแถบนั้นอ่ะ
อืม
นั่นเข้าไปเหมือนกัน แถบนู้นอ่ะ
ครับ
ฝั่งคลองทางนู้นนะ
อืม
แต่ของพี่คือไม่มีอะไรเหลือเลยแม้แต่
เอาพูดง่ายๆ
ทางนู้นก็จะเข้าได้บ้าง
ตอนนี้เหลือแต่ตัวเหรอครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ศูนย์อพยพ
ค่ะยังศูนย์อพยพอยู่ตอนนี้เราก็คิดว่ามีครัวเราครัวเดียวที่เข้าไม่ได้นอกนั้นเขามีหมดอะค่ะ
อืม
แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
คิดไว้หรือยังครับว่าตอนนี้เราจะทำอะไรอะครับ
เครียดมาก ไม่รู้ค่ะยังคิดไม่ออก
มืดแปดด้าน แล้ว
เพราะว่าเนี่ยดูดูสภาพ
เงินเงินเงินฝากในธนาคารอะไรมีบ้างไหม
ก็มีที่เงินในธนาคารก็มีอยู่บ้างค่ะนิดหน่อย
ก็ยังเหลืออยู่ก็นิดหน่อยแต่ว่า
เหลืออยู่แต่ก็ไม่พอที่จะมาทำอะไร
มาทำบ้าน
มันเงินแค่หมื่นเดียวนะคะไว้ทำบุญ
อ๋อ
ไว้ทำบุญให้คนตายที่ว่าเพิ่งตายไปแล้วตอนนี้ก็คือลอยอังคารไปทั้งหมดแล้ว
หมายถึงว่าคน มีเหตุการณ์นี้เหรอครับหรือว่า
ค่ะเหตุการณ์นี้แหละเพราะว่ากระดูกยังไม่ได้ทำบุญเลย
คือคือเขาเขาถูกน้ำพัดหรือว่ายังไงครับ
ค่ะถูกซัดไปทั้งหมดเลย
กี่คนครับ
ก็กระดูกกระดูกคนแก่ด้วยแล้วก็ของน้องชายด้วยเพิ่งเสียเมื่อเนี่ยค่ะเมื่อก่อนโควิดเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยมีเงินเหลืออยู่ตรงนั้นแหละเก็บอยู่แค่แค่นั้นแหละค่ะ
หน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูบ้างหรือยัง
ก็ยังเลยค่ะ เพราะมันอยู่ในสุดค่ะคุณ
เราอยากเราเราเราอยากให้ ทางภาครัฐช่วย
อยากตอนนี้อยากได้ที่อยู่แบบ หาหลานอยู่ได้ค่ะหลานน้อยตัวเล็กๆอ่ะ
สร้างที่เดิมเหรอครับ
ไม่อ่ะไปขอที่อื่นเถอะ